ออนไลน์ท้องถิ่นแผ่นดินก้าวไกลกับ ict ชุมชน ศูนย์การเรียนรู้ ict ชุมชนแห่งนี้นะคะ ไม่ได้ทำหน้าที่สร้างกระบวนการเรียนรู้จากคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตเท่านั้น แต่ศูนย์ยังเป็นกลไกสำคัญในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนอีกด้วยค่ะ
โอ้มาส่งรายเดือนออมทรัพย์ค่ะ
พี่ก็มาดูราคายา
เด็กจะเข้ามาเรียนรู้การใช้คอมพิวเตอร์การใช้อินเทอร์เน็ต ชาวบ้านเข้ามาเพื่อค้นคว้าเกี่ยวกับอาชีพ การดำรงชีพของตัวเอง
นอกจากการทำหน้าที่ธนาคารชุมชน และการบริการข้อมูลข่าวสารความรู้ต่างๆ ให้กับเด็กๆ และชาวบ้านในหมู่บ้านนี้แล้ว ชาวบ้านจากหลายหมู่บ้านใกล้เคียง ก็เข้ามารับบริการด้านความรู้และการติดต่อสื่อสารอีกด้วยค่ะ
ส่งลูกมาทำการบ้าน เพราะว่าข้างในมันไม่มีไฟฟ้าใช้ค่ะก็ศูนย์ที่นี่ก็ช่วยได้เยอะการเรียนการศึกษาจะได้ทันคนอื่นเขา
ศูนย์การเรียนรู้ ict ชุมชน สร้างประโยชน์ให้กับชุมชนได้ในทุกๆด้าน ขอเพียงชุมชนเข้มแข็ง และเปิดกว้างพร้อมสำหรับการเรียนรู้ค่ะ
จัดตั้งโดยกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร